สวัสดีครับ ผมเมฆเมธพลนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาทบทวนการลงทุนในปี 2020 ของผม และรีวิว portfolio ให้ดูว่าตอนนี้ผมถือหุ้นอะไรอยู่บ้างนอกจาก Tesla นะครับ สไตล์การลงทุนของผมเนี่ยก็คือจะเป็นการพยายามหาบริษัทที่สามารถโตได้ 10 เท่า อย่างน้อยใน 10 ปีนะครับ และนอกจากนี้บริษัทที่ผมลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่ ดีต่อโลกเราในอนาคต อย่างน้อยในสายตาของผมนะครับ เมื่อเจออย่างนั้นเนี่ยผมก็จะถือยาวจนกว่า fundamental ของบริษัทมันจะเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าอาจจะเจออย่างอื่นที่ดีกว่า ผมเชื่อว่าการที่จะหาบริษัทอย่างนี้เจอได้เนี่ยนักลงทุนจะต้องทำ research อย่างหนักนะครับ ทั้งหลาย ๆ บริษัทแล้วก็ลงลึกในแต่ละบริษัทด้วยนะครับ ไม่ได้ดูแค่ ratio หรือแค่โมเดลธุรกิจอย่างผิวเผินนะครับ แต่ต้องลงลึกถึง product นะครับ ลูกค้าของเขา ตัวผู้บริหารนะครับ แล้วก็เทรนด์ของ industry โดยรวมด้วย นอกจากนี้ผมจะไม่ถือเงินสดเยอะด้วยครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าถือบริษัทที่ดีเนี่ย ต่อให้มันวิ่งพร้อมตลาดก็จริง เวลาตลาดขึ้น ระยะยาวมันก็จะขึ้นเยอะกว่า เวลาตลาดลง ระยะยาวมันก็จะลงน้อยกว่าครับ ต่อมาเหตุผลที่ผมทำ YouTube Channel หุ้นเปลี่ยนโลกขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ 2 เหตุผลหลักๆครับ เหตุผลแรกเนี่ยผมต้องการที่จะทำเป็นเหมือนไดอารี่เพื่อทบทวน thought process วิธีการคิดของผมว่าทำไมผมถึงเลือกหุ้นแต่ละตัวนะครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือเมื่อผมลงเวลาเลือกหุ้นมาแล้วเนี่ยผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆคนไทยได้ฟังนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับลงทุนในหุ้น US ระยะยาวเนี่ยยังมีไม่เยอะเลยในประเทศไทย ผมก็หวังว่า channel ของผมเนี่ยจะให้ความรู้บ้างนะครับในเรื่องของการลงทุนระยะยาว แล้วก็ให้เพื่อนๆรู้สึกว่ามีทางเลือกในการลงทุนมากขึ้นครับสำหรับการเปิดเผยพอร์ตให้คนอื่นดูใน YouTube เนี่ยตอนแรกผมก็กลัวนะครับว่ามันจะเป็นการโอ้อวดหรือเปล่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์กำไรของปีนี้มันได้มาเยอะกว่าที่คาดเยอะเยอะมากเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามผมลองมาคิดดูแล้วเนี่ยผมว่าการเปิดเผยพอร์ตเนี่ยมันก็ดีครับ เพราะว่า 1 คือผมทำ YouTube เป็นไดอารี่อยู่แล้ว ผมก็กลับมาดูของตัวเองได้นะครับ และ2เนี่ยก็คือผมว่ามันทำให้การสื่อสารของผมไปใน channel เนี่ยมันโปร่งใสนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า connect กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้แบบเชียร์ Tesla มั่วๆ หรือว่าเชียร์แต่ตัวเองไม่ได้มีหุ้นเลยประมาณนั้น แล้วผมก็ไม่ได้เอาตัวเลขกำไรมาให้ดูแล้วก็จบไปนะครับ ผมก็เอาเหตุผลของการซื้อแล้วก็ความรู้ต่างๆที่ผมรวบรวมเนี่ยมาแชร์ให้คุณฟังด้วย ปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่special มากๆเลยครับ เพราะว่าหุ้นอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่ม tech เนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาแบบหลายเท่าตัวเลยครับ ทั้งที่ตัวเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ย่ำแย่มากนะครับ มีโควิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะมีเงินเข้ามาในระบบเยอะมากนะครับกำไรที่ผมได้มาเนี่ยเยอะกว่าคาดมากๆนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะฉะนั้นกำไรตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะได้แน่นอน แล้วก็ทุกคนที่ดูเนี่ยไม่ควร copy portfolio ของผมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการการรับความเสี่ยง มีเป้าหมายในการลงทุนไม่เหมือนกันนะครับ ต้องตัดสินใจการลงทุนด้วยตัวเองเท่านั้น ผมเองเนี่ยไม่ได้มี track record ในการลงทุนที่ดีเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะกลับมาลงทุนใหม่เนี่ยผมอยู่ในหุ้นไทยผมก็มีขาดทุนไปหลายตัวนะครับ แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็แทบไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำนะครับ และตัวหุ้น Tesla ที่ได้มาเยอะเนี่ยก็ต้องขอบคุณครอบครัว แล้วก็ขอบคุณภรรยานะครับที่ ให้เงินเก็บมาได้ลงไปตั้งแต่แรกในปี 2018 ที่ทุกอย่างยังไม่ชัวร์เลย แต่ที่ผมชัวร์มากๆนะครับก็คือปีหน้าเนี่ย ไม่ต้องหวังกำไรแบบปีที่ผ่านมาเลยนะครับ เผลอๆมีโอกาสที่จะตลาดเนี่ยลงเยอะกว่าจะขึ้นด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม tech ที่ขึ้นมาเยอะมาก ไม่แน่ portfolio ปีหน้าของผมเนี่ยอาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะครับ โอเคบอกคำเตือนแล้วก็เล่าเรื่องมาระดับหนึ่งแล้ว ผมขอรีวิว portfolio ของผมเลยแล้วกันนะครับ โอเคแน่นอนครับ ตัวแรกที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ถ้าติดตามช anel ผมอ่ะก็คือ Tesla นั่นเอง ตอนนี้มูลค่าของ Tesla ในพอร์ตของผมเนี่ยรวมเป็นทั้งหมด 92.5% เลยครับ เกิน 90% ของพอร์ตอีกนะครับ พูดง่ายๆก็คือ Tesla ขึ้น Tesla ลงอ่ะก็คือทั้งพอร์ตนั่นแหละ Tesla เนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่เดือน 9 2018 นะครับ แล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 168 ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ 662 แล้วก็กำไรอยู่ที่ประมาณเกือบๆ3เท่านะครับ เหตุผลที่ผมลงทุน Tesla ก็คงไม่ต้องบอกในนี้นะครับ เพราะว่าผมมีทำวิดีโอมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมใช้เวลา research กับตัวนี้เยอะสุดนะครับ เพราะว่าติดตามมาหลายปี และจริงๆที่เข้ามาลงทุนในหุ้น US เนี่ย เพราะว่าอยากซื้อหุ้น Tesla ตั้งแต่ที่ได้ลองขับและติดตามอีลอน มัสก์มาเรื่อยๆนะครับ ต้องขอบคุณ Tesla มากที่ทำให้ผมได้ลงทุนในหุ้นอเมริกา แล้วก็วางแผนชีวิตระยะยาวของผมสักที โอเค ตัวที่2เนี่ยก็คือ Bitcoin ครับ Bitcoin เนี่ยก็ไม่ใช่หุ้นเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนของผมเหมือนกัน Bitcoin เนี่ยผมซื้อมาประมาณ เกือบ2 เดือนแล้ว แล้วก็โชคดีมากนะครับ ซื้อก่อนที่ราคามันจะพุ่งขึ้นไปเยอะมากเลย ราคาเฉลี่ยที่ซื้อมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 15,600 นะครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ 26,000 แล้ว ขึ้นมาเร็วสุดๆเลย ผมตกใจมากเลย แต่ก็ยอมรับกำไรไว้แต่โดยดีเหมือนกันสำหรับเหตุผลในการลงทุน Bitcoin เนี่ยผมก็มีทำวิดีโอไว้เหมือนกันครับโดยรวมเนี่ยผมยังคิดว่า Bitcoin ยังมีมูลค่าในการเป็น Reserve Currency อยู่นะครับสำหรับประเทศที่การตัดสินใจของรัฐบาล การเงินของรัฐบาลเนี่ยไม่มั่นคงนะครับ และถึงแม้จะเป็น US เองอะไรเงี้ยที่ช่วงนี้รัฐบาลก็พิมพ์เงินมาอย่างหนักทำให้มูลค่าเงินสดที่ถือเนี่ยมันเสื่อมลงเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็คือเป็นมูลค่าของมันนะครับคล้ายๆกับทองสมัยก่อนนั่นแหละ แต่อันนี้มันมี property หลายๆอย่างที่ดีกว่าทอง ส่วนความเสี่ยงเนี่ยก็คือเหมือนที่เล่าไปให้ฟังครับก็คือรัฐบาลเนี่ยอาจจะเห็นว่า Bitcoin เป็น threat เป็นศัตรูในการทำให้เขาไม่สามารถเก็บภาษีได้ทำให้เขาไม่สามารถมีอำนาจอยู่เหนือ ประเทศที่เขาครอบครองได้เนี่ย ก็อาจจะเข้ามา crack down นะครับโดยการทำให้การซื้อขาย Bitcoin การผลิต Bitcoin เนี่ยยากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น threat number one เลยสำหรับผม แต่ผมว่ามันก็ยังคุ้มที่จะถืออย่างน้อยในระยะสั้นอยู่นะครับ ถ้ามันขึ้นไปเร็วๆเนี่ยผมก็อาจจะขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ชัวร์กับอนาคตของมันเท่าไหร่ เท่ากับหุ้น Tesla เลยนะครับ หุ้นที่เหลือใน portfolio เนี่ยก็จะรวมกันอยู่แค่ประมาณ 2-3% เองครับ น้อยมากเลยนะครับ สาเหตุที่ผมมีน้อยเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาติดตามมันไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งประมาณ 6 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมาเองนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้ไม่นาน ด้วยราคาที่แพงขนาดนี้ผมก็คิดว่าผมมั่นใจใน Tesla กว่า ก็เลยยังไม่ได้มีการสวิชเท่าไหร่ ก็มีการ เอาเงินสดที่ยังมีอยู่นิดหน่อยเนี่ยก็เข้ามาซื้อกระจายกระจายนะครับเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ที่ 0.5 ของ portfolio ก็คือ Cloudflare นะครับ บริษัท Cloudflare เนี่ยถ้าเอาสั้นๆเลยนะครับ ก็คือเขาเริ่มมาจากที่ ช่วยป้องกันเว็บไซต์ของคุณ หากคุณเป็นบริษัทเล็กๆ หรือบริษัทใหญ่ก็ตามเนี่ยแล้วคุณมีเว็บไซต์เนี่ยคุณอาจจะโดนโจมตีทางอินเทอร์เน็ตด้วยวิธีต่างๆเนี่ย Cloudflare เนี่ยถ้าคุณลงโปรแกรมของเขาบนคลาวด์เนี่ยเขาก็จะช่วยป้องกันตรงนี้นะครับ นอกจากนี้เขาช่วยให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ ไม่ว่าผมหรือคนที่โหลดบนมือถือหรือโหลดบนหน้าจอเนี่ยโหลดคอนเทนต์บนอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้น อันนี้คือส่วนแรกของเขานะครับ ส่วนที่2นี่ก็คือ security นะครับ ระบบป้องกัน การโจมตีทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยสามารถลงได้เพื่อป้องกันพนักงานของเขาและป้องกันเซิร์ฟเวอร์ไม่ให้ถูกโจมตีเช่นกันนะครับ ผมชอบบริษัท Cloudflare เพราะว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ย มันเพิ่มอย่างรวดเร็วนะครับ ความเร็วในการผลิตนวัตกรรมและสินค้าใหม่ๆ ออกมาที่ครอบคลุมมากขึ้นทำให้คนอยากเข้ามาใช้มากขึ้นเนี่ย รวดเร็วมากนะครับ เร็วกว่า Fastly ซึ่งเป็นคู่แข่งของเขา ตรงเนี้ยก็เลยมี Cloudflare อยู่ครับ สำหรับ Cloudflare นะครับผมก็ซื้อมาได้แค่เดือนเดียวนะครับ โดยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 69.70 นะครับ บวกค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ที่ 85 ดอลนะครับ ผมว่าถ้ามันลงมาเยอะๆหน่อยก็อาจจะเพิ่ม weight ตัวนี้นะครับ โดยลด weight Tesla แทน โอเค หุ้นต่อมาที่ผมถือเป็นมูลค่า 0.3%ของพอร์ตเนี่ยก็คือ Fiverr ครับ Fiverr ก็คือแพลตฟอร์มให้ฟรีแลนเซอร์ที่รับทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์โลโก้ ออกแบบทำเว็บ เขียนเว็บ เขียนโปรแกรมอะไรเงี้ย ให้มาโพสต์งานของตัวเอง เหมือนรับจ้างงานนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่ต้องการงานพวกนั้นเนี่ยก็สามารถไปจ้างฟรีแลนเซอร์ได้นะครับ การที่ต้องมี Fiverr เนี่ยเพราะว่า Fiverr จะเก็บเงินจากผู้ซื้อไว้ก่อน แล้วเมื่อผู้ขายทำงานเสร็จ เมื่อฟรีแลนเซอร์ทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะค่อยเอาเงินให้ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็ไม่ต้องมีความเชื่อใจไม่ต้อง trust ระหว่างกันนะครับ แค่เชื่อใน Fiverr ก็พอแล้วเดี๋ยว Fiverr จัดการให้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีงานอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือหลักๆนะครับ Fiverr เนี่ยผมชอบเพราะว่าเขาเติบโตเร็วมากเหมือนกันนะครับ ปีละ 40-50%ต่อปีในตอนนี้ สาเหตุที่เขาเติบโตเร็วเนี่ยเพราะว่ามีโควิด tailwind ก็คือโควิดทำให้คนต้องจ้างงานออนไลน์เยอะขึ้น อันนี้ก็คงเป็นระยะสั้น แต่ระยะยาวเนี่ย ผมว่าเทรนด์ work from home มันจะยังอยู่ต่อเทรนด์ outsource มันจะยังอยู่ต่อ และโอกาสที่ Fiverr จะบุกตลาดอื่น งานแบบอื่นที่ยังไม่ได้เอามาใส่ในเว็บเนี่ยยังมีอีกมากนะครับ แล้วก็เขายังไม่ได้กระจายไปทั่วโลกนะครับ บางภาษาอย่างเช่นภาษาไทยอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีนะครับ แต่คู่แข่งในไทยก็มีนะครับ ชื่อ Fastwork ดีเหมือนกันผมก็เคยใช้นะครับ Fiverr เนี่ยผมซื้อได้ 2 เดือนละราคามันก็ขึ้นมานะครับ จากที่ 159 ขึ้นมาเป็น 212 ในตอนนี้ขึ้นมาหมดเลยนะครับ จริงๆ 159 ผมก็ว่าแพงแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ มีอยู่นิดเดียว ต่อมานะครับก็จะเป็น Google กับ Facebook คู่กันเลยแล้วกัน ตอนอันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณ 2 เดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับ สาเหตุที่ซื้อเพราะว่าผมไม่อยากถือเงินสดครับ ผมรู้สึกว่าถ้าตลาดมันขึ้นเนี่ย ถ้าผมยังไม่ได้ซื้อตัวอื่นเนี่ย อย่างน้อยซื้อตัวที่มันแบบอิงกับดัชนีไปก่อน ก็ Google Facebook ก็เป็นบริษัทที่ดีนะครับ มี monopoly ผูกขาดเรื่องการ search นะครับสำหรับ Google ส่วน Facebook ก็สำหรับ Facebook ทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับว่าเขาทำอะไร แล้วเขาก็ยิงโฆษณามากระจายเลย รายได้เขาก็โตอย่างรวดเร็วถึงแม้จะ drop ไปช่วงนี้นะครับ แต่ Q4 ก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาแล้ว ทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็ Google กำไรประมาณ 20%และ Facebook ก็กำไรแค่ 5%ตอนนี้นะครับ ก็ ถือแทนเงินสดประมาณนั้นก็มีอยู่ประมาณ 0.6%ของพอร์ต ตัวสุดท้ายก็คือ ARKG นะครับ ก็คือกองทุน Mutual Fund ของ Ark Invest นะครับ Ark Invest เนี่ยเขาดังมาจากการลงทุนใน Tesla นะครับ แล้วก็และในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนของเขามูลค่าเพิ่มขึ้นแบบ 3-4 เท่าทุกตัวเลยนะครับ ผมชอบ Ark Invest เพราะว่าผมชอบสไตล์ในการลงทุนของเขาครับ เขาเป็นกองทุนที่มีแนวคิดใหม่และกล้าทำอะไรใหม่ๆนะครับ เขาจะโฟกัสเรื่อง innovation เป็นหลักนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะเขาเชื่อว่ามีนวัตกรรมหลายตัวในตอนนี้ มันกำลังจะแบบถึงจุดที่พร้อมเติบโตอย่างรวดเร็วประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้ การลงทุนของเขาเนี่ยสไตล์เป็นแบบ Open Source นะครับ ก็คือเวลาเขา research อะไรมาได้เนี่ยเขาก็จะเปิดเผยให้ Public รู้เลย เขาซื้อขายหุ้นเขาก็เปิดเผยให้ทุกคนรู้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่เห็นด้วยกับข้อมูล คิดว่าตรงนี้ผิด เขาก็จะได้ความรู้มา แล้วเขาก็จะได้ไปปรับโมเดลของเขา แล้วก็เรียนรู้เร็วขึ้นนะครับ ในขณะที่นักกองทุนแบบเก่าๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผย แม้กระทั่งซื้อขายด้วยซ้ำ และสุดท้ายนะครับ การ research ของเขาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าเป็น thematic approach ก็คือมองเป็นแบบ innovation อย่างเช่น robot อันนึง รถขับเองได้อันนึง เป็นต้นนะครับ แต่ไม่ได้ดูเป็น industry เหมือนสมัยก่อนที่แบบสมมติTesla เป็นบริษัทรถเอาคนที่ดูเรื่องรถอย่างเดียวไป คนที่ดูเรื่องรถอย่างเดียว เขาไม่เข้าใจ AI เขาไม่เข้าใจ ซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยทำให้ Ark Invest ได้เปรียบตอนที่ซื้อ Tesla ใหม่ๆนะครับ ที่ผมเลือก ARK G หรือ ARK Genomics เนี่ยเพราะว่า ผมไม่เข้าใจ genomic เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ biology ต้อง research มีเทอมเยอะแยะเลย ผมคิดว่าผมคงไม่มีเวลาไปทำความเข้าใจแล้วก็ไป research บริษัท genomic พวกนี้ครับ ผมก็เลยซื้อ genomic เลย โดยรวมเนี่ยผมว่าคนเนี่ยยังอยากมีอายุที่ยืนขึ้น ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงคนก็จะยอมจ่ายส่วนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อ ของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันช่วยดันราคาทีวีดันราคารถถูกลง คนก็จะให้ความสำคัญกับ health มากขึ้นครับ โอเคมาต่อกันเลยนะครับ จริงๆ นอกจากหุ้นที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ จริงๆ ก็มีอีก 3 ตัวนะครับที่ ผมได้ซื้อแล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ขายหมูด้วย 3 ตัวที่ว่านี้ก็จะมี Unity Software Apple และก็ Spotify นะครับที่ผมเคยทำวิดีโอนะครับ Unity เนี่ยผมซื้อประมาณ 2 เดือนที่แล้วครับ แล้วก็ขายไปเมื่อวันที่ 14 เดือนนี้นะครับ ที่ 148 ก็กำไรเยอะอยู่ แต่ตอนนี้มันขึ้นไปเยอะกว่านั้นอีกครับ Spotify นะครับผมยังไม่ค่อยชัวร์ Spotify เท่าไหร่ ในเรื่องของการที่เขาสามารถเพิ่มราคาต่อคนได้เนี่ย ผมก็ขายไปตอนที่มันลงมานะครับ 251 กำไรอยู่ 10 ดอลแต่ตอนนี้ 320 แล้วครับ ขายหมูอย่างแรง สุดท้ายก็ Apple ครับ Apple เนี่ยผมก็แค่ ผมขายไปผมซื้อมา 113 ขายไป 116 นะครับตอนประมาณเดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็ 130 กว่า สังเกตดูว่ามันพลาดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ทั้ง 3 ตัวนี้ก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยของพอร์ตอยู่ดี แต่ถ้าซื้อแล้วไม่เก็บเป็นเงินสดเนี่ยก็คงได้เงินเพิ่มแหละ ก็เสียดายนิดหน่อย แต่หวังว่าราคามันจะลงมาให้ซื้อนะครับ ผมคิดว่าบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทที่ดีนะครับ innovate เร็วแล้วก็ execute เร็ว แต่ราคามันอาจจะแพงไป เมื่อเทียบกับโอกาสที่มันจะให้มา ผมก็เลยตัดออกไปนะครับ และที่เหลือที่ผมถือเนี่ยก็จะเป็นเงินประมาณ 3%ครับเงินสด หาโอกาสซื้อเพิ่มถ้าราคามันลงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพอร์ตของผมนะครับทีนี้ผมอยากจะแชร์ 3 เรื่องที่ผมได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมา เรื่องแรกเลยก็คือถือผู้ชนะ ผมคิดมาตลอดว่า Tesla เนี่ยจะชนะในตัวอุตสาหกรรมรถยนต์ และก็อุตสาหกรรมใกล้เคียงนะครับ เช่นแบตเตอรี่ การถือผู้ชนะเนี่ย สำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณแค่ดูแค่ว่าราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็เลยขายทิ้งเนี่ยก็จะทำให้เสียโอกาสได้ครับ อย่าง Tesla เนี่ยผมเคยเกือบที่จะขายทิ้งไป 2 รอบแล้วครับ รอบแรกก็คือขายที่ 870 กว่า แล้วก็แบบขายไปแค่ 20%เองมั้ง แล้วก็แบบทำใจไม่ได้ครับ ก็เลยซื้อกลับมาที่ 800 กว่าๆเหมือนกัน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่ผมทำวิดีโอครับ ตอนที่มันขึ้นไปถึง 2,000 ก่อนที่จะ split ก็ขายแล้วก็ 2-3 วันต่อมาก็ทำใจไม่ได้ก็ซื้อกลับมานะครับที่ราคาใกล้ๆเคียงกัน เพราะว่าผมคิดว่ามันยังมีโอกาสโตไปได้อีกในอนาคต และผลตอบแทนมันยังดีอยู่ ก็ hold winner ครับอันแรกเลย แต่ต้องเน้นนะครับว่าถือบริษัทที่ดีและเป็นผู้ชนะในอนาคต มันสามารถกลับทางได้ครับ ก็คือถ้าคุณเสียแล้วคุณยัง hold loser อยู่ ถ้ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะเนี่ย ก็มันก็ลงไปเรื่อยๆ หรือศูนย์ได้เช่นกัน อย่างที่ 2 ที่ผมเรียนรู้เนี่ยก็คือในสมัยนี้มันมีหลายวิธีเลยครับที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับหุ้นหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งครับ แต่ก่อนอาจจะต้องอ่านเยอะๆ อ่านannual report ใช่ไหมครับอ่านหนังสือพิมพ์อ่านข่าวเพื่อที่เข้าใจบริษัทเข้าใจสิ่งต่างๆ แต่เดี๋ยวนี้หลักๆก็จะมี YouTube ใช่ไหมครับ Twitter ก็มีแล้วก็มีบล็อกต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ที่ให้ข้อมูลแบบ deep dive เลยลงลึกเกี่ยวกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งเลยเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นนะครับ Hyper Growth นะครับที่ผมใช้ในการดูพวกบริษัท Software as a Service Company นะครับ อย่างไรก็ตามการอ่านยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับ ไม่ใช่แบบว่าดูพวกนี้แล้วไม่ต้องอ่านเลย ผมว่าการอ่าน annual report ก็ยังสำคัญอยู่ แต่สำคัญน้อยลงจากแต่ก่อนครับ โอเค lesson ที่ 3 นะครับ อย่าให้ความสำคัญกับอัตราส่วนมากจนเกินไป อัตราส่วนอย่างเช่น PE price to sale price to book อย่างเงี้ย ผมคิดว่าสำหรับหุ้นเติบโตเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นเติบโตเนี่ยเราต้องมองอนาคต มันซื้ออนาคตเยอะนะครับ การที่มองตัวธุรกิจแล้วก็มองตัวเลข key metric ที่เกี่ยวกับธุรกิจ อย่างเช่นแบบยอดขายต่อ user อย่างเงี้ยอาจจะสำคัญกว่าตัว ratio ยังมีความสำคัญอยู่บ้างครับ โดยการที่มันช่วยให้เราสามารถได้ไอเดียคร่าวๆครับกับบริษัทนี้ว่ามันแพงหรือถูกอย่างไร แล้วก็มันช่วยให้เราสามารถเปรียบเทียบระหว่าง 2 บริษัทที่ทำธุรกิจคล้ายๆกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ควรให้ความสำคัญกับมันมากจนเกินไป หรือเอามาเป็นตัวตัดสินใจในการซื้อหรือขายหุ้นตัวนั้น Tesla PE 1,000 ควรจะขายแล้วก็ไม่ใช่นะครับ เหมือนกับแต่ก่อนที่ Amazon PE หลักร้อยเลย แต่มันก็ยังโตมาอีกตั้งหลายเท่าจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าปีนี้ให้lesson กับผมหลายอย่างเลยครับ แล้วผมเริ่มเข้าใจหลักการลงทุน growth investing มากขึ้นและอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีประสบการณ์น้อยอยู่มากนะครับ ผมก็จะพยายามเอาสิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนฟังด้วยนะครับเผื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน และศัตรูตัวฉกาจที่ผมจะต้องเจอในปี 2021 ก็คือตัวเดิมกับปีนี้แหละครับ ก็คือความขี้เกียจนะครับ ถ้าขี้เกียจเนี่ยก็จะศึกษาได้น้อย แล้วก็ศึกษาได้น้อย ก็จะมีคอนเทนต์ไปแชร์น้อย แล้วก็มีโอกาสเจอหุ้นดีๆน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันศึกษาหุ้นกันนะครับ ทีนี้เป้าหมายปีหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะแบ่งเวลา 2 ส่วนครับ ส่วนหนึ่งก็คือศึกษาหุ้นต่อไปนะครับ ลงทุนหาบริษัทต่างๆ ต่อไปให้มากขึ้นในปีหน้า อย่างน้อยสัก 10 บริษัท หรือ 15 บริษัทยิ่งดีนะครับ ที่แบบลงลึกเลย แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่ง 40%ที่เหลือ ก็คือจะเอามาทำ Channel หุ้นเปลี่ยนโลกนี่แหละครับ ในระยะยาวแล้วเนี่ยผมว่าผมจะลด weight ของ Tesla จาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้มันลงมานะครับ ผมยังคิดว่าปี 2021 หรือปี 2022 เนี่ย Tesla ยังเป็นส่วนใหญ่ในพอร์ตอยู่อาจจะ 70 60 หรือ 50%แต่อยากให้มีตัวอื่นแทรกเข้ามาเยอะขึ้นครับผมอาจจะมี 4-5 ตัวอะไรประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็น 60% กับเวลาที่ผมใช้ในการทำงานนะครับ ส่วนอีก 40% เนี่ยก็จะเป็นส่วนทำคอนเทนต์หุ้นเปลี่ยนโลกนี่แหละครับ ผมเพิ่งเข้าใจว่าการทำวิดีโอเนี่ยมันใช้เวลามากกว่าการเขียนระดับหนึ่งเลยครับ แต่ผมว่ามันสนุกดีนะครับ แล้วมันก็ถ่ายทอดคอนเทนต์ได้ต่างจากแบบเขียน ซึ่งมีคนทำเยอะพอสมควรและ ในเชิงของคอนเทนต์เนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะทำให้มันออกมาเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ใช้เวลากับวิดีโอเยอะพอสมควรเลย พยายามพูดให้มันติดขัดน้อยลง อย่างตอนนี้ต้อง cut บ่อยมากเลย ส่วนประเภทของคอนเทนต์ที่จะออกเนี่ยผมก็ตั้งใจจะมี Tesla รายสัปดาห์ที่ออกมาแล้วประมาณ 4 อันนะครับ ก็จะออกมาทุกสัปดาห์นี่แหละ แล้วก็ซีรีส์อันหนึ่งก็จะเป็น Get to Know นะครับ ก็คือ แนะนำหุ้นต่างๆที่อยู่ใน US เนี่ยทีละตัวทีละตัวให้คุณสนใจให้คุณเกิดความสนใจ แล้วก็ไปศึกษาต่อเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นนะครับ อาจจะลงไม่ได้ลงลึกแบบละเอียดทุกอย่างนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นวิธีการลงทุนของผมนะครับ แต่ละ step ต่างๆ ว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำผิดทำถูกเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะมีวิดีโอแบบนี้นะครับที่เป็นเหมือนไดอารี่นะครับ อัปเดต portfolio ให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าตอนนี้พอร์ตของผมเป็นยังไงบ้าง และซีรีส์สุดท้ายนะครับที่ยังไม่ได้ทำเลยแล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนสักเท่าไหร่ แต่เป้าหมายของการลงทุนส่วนหนึ่งก็คือทำให้เรามีอิสรภาพ เราไม่ต้องทำงานจนถึงแก่ แล้วก็เราสามารถเอาเวลาไปทำในสิ่งที่เราอยากทำในขณะที่บริษัทที่เราถือโตต่อไป การมีอิสรภาพก็คือความสุขอย่างหนึ่งนะครับและเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะแชร์ครับ ก็คือผมก็เอาคอนเทนต์ที่ผมชอบอ่านเนี่ยเรื่องความสุขเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยมาแชร์เป็นเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะ work หรือไม่ work นะครับ และนอกจากทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็แน่นอนครับเลี้ยงลูก เพราะว่าลูกเพิ่งออกมา ก็หวังว่าลูกจะไม่ดื้อเกินไปให้พ่อได้ research นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว channel จะกลายเป็นลูกเปลี่ยนโลกแทนนะครับ ไม่ใช่หุ้นเปลี่ยนโลก และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแผนของปี 2021 ของผมครับ โอเค ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่ในปีหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนในปีหน้า แล้วก็ลงทุนอย่างมีสตินะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ